กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่น้อยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่น้อยนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปใส่บาตรค่ะได้ขนมเต็มถาดค่ะท่านผู้ชม ใส่บาตรแล้วนั่นบาดนี้หันกลับมาจากใส่บาตรค่ะ มีผู้ชายค่ะ ผู้ชายมานอนตักของแม่น้อยค่ะ นอนตักแล้วก็อ้อนแม่น้อยแล้วก็หอมแก้มแม่น้อยท่านผู้ชม หลังจากนั้นแม่น้อยลุกขึ้นค่ะซุกเพิ่นออก โทรศัพท์หายค่ะท่านผู้ชม โทรศัพท์ของแม่น้อยหาย เรื่องราวความฝันของแม่น้อยสิเป็นไปเป็นมาแบบใดแม่น้อยสิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่น้อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณแม่น้อยค่ะ
ค่ะแม่น้อยค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่น้อยเนาะค่ะ คุณแม่น้อยเพิ่นก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นค่ะ คุณแม่เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณแม่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณแม่ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
โอ๊ย อั่น ฝันว่า ฝันว่าไปไสดอก ไปก็ไปเห็น อั่น หมู่เพิ่นเป็นหมู่บ้านล่ะ ไปก็ไปใส่บาตรนำเพิ่น อั่น ไอ้ของอะก็เต็มถาดอะ ถือก็จนสิเหี่ยพู้นล่ะ จักขนมอิหยังรัดออดปอดแอดแปดอะ ใส่บาตร
ค่ะ
พระองค์หนึ่งเขาก็ใส่กันหลายก็ไปใส่นำเขานั่นล่ะ บัดนี้ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้วก็หันออกมาก็คือจั่งเขาเป็นครัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละ โทรศัพท์หายบาดนี้ โทรศัพท์หายก็หาโทรศัพท์แล้วก็มีเด็กน้อยส่ำ ก็ว่าวัยรุ่นก็บ่แม่นก็สิส่ำเจ้านี่ล่ะสองคน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
อั่น เห็นโทรศัพท์แม่บ่นาง คือปรากฏว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่หั้นในครัวนั่นล่ะ ล้างถ้วยล้างจานอยู่ล่ะ บ่ บ่เห็น เอ้า แม่วางไว้นี่มันหายไปไสโทรศัพท์นี่เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ว่า หาบัดนี้ก็หาโทรศัพท์ หา ก็ในใจนั่นหั้กสงสัย สงสัยคนสองคนนี่ล่ะมันอยู่นี่คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
หากบ่ปาก
ค่ะ
บัดนี้ไอ้ ก็ไปซอกหาหม้องหั้นหม้องนี้ เปิดนั่นเปิดนี่ เห็นอยู่เดะโทรศัพท์หากบ่แม่นของเจ้าของ สองเครื่องโทรศัพท์ สองเครื่องก็เลยบ่ บ่เอา แต่ในใจคิดว่าถ้าบ่เห็นของเจ้าของสิเอาตัวนี้ล่ะว่า
สิเอา
ค่ะ
เอ้อ ก็เอาเอ้อ
แทนกัน
ก็เอาไว้คือเก่าโทรศัพท์นั่นแต่
คันบ่เอา
แต่นางสองคนน่ะหากบ่รู้ดอกว่า ผู้แม่นี่เห็นโทรศัพท์
ค่ะ
ค่ะ
หาก หากจักแม่นโทรศัพท์เขาบ่ หากแต่ไปซอกเห็น
ค่ะ
เหมือนเหมือนเอามาซ่อนไว้
เออ
มาเสี่ยงไว้บ่ค่ะ
แม่นคือจั่งไปซอก ซอกแล้วมันเห็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่เอาดอก ก็แต่ในใจคิดว่าถ้าบ่เห็นของเจ้าของสิเอาตัวนี้เพิ่นว่า หั้นเดะเอาไป
ค่ะ
ค่ะ
แทน
ค่ะ
บัดนี้ก็นำ นำ อั่น เด็กน้อยสองตัวนั่นล่ะ นำไปว่าจั่งใดก็หาให้แม่เราให้พ้อเด้อโทรศัพท์นี่ ถ้า ถ้าบ่เห็นจักเราสิว่าจั่งใดดอก เราก็เห็นแต่ตัวอยู่นี่ล่ะสองคนว่าซั้นเดะ ว่าเขา
ค่ะ
เว้ากับเขานั่น
บัดเออเว้ากับเขาจั่งซั้น เขาก็ย่างไปหั้นไปนี่ก็ไปนำเขา
ค่ะ
ไปบัดทีนี้ก็ไป ไปอีก อั่น เจ้าของก็ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิเมือบ้านได้มันค่ำบัดนี้ สิเมือบ้านได้ ออกย่างออกมาม่อม่อบ้าน มาแนมเบิ่งทางสิเมือว่า โอ๊ย ก็ย้านล่ะเนาะบ่กล้าเมือดอกมืดก็มืดเพิ่นว่า โทรศัพท์ก็บ่มีบัดนี้จ่มเดะ ไผล่ะสิไปส่งก็ว่าอยู่เดะ
ค่ะ
ก็เว้าคนเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างออกมาอีกก็มาพ้อเด็กน้อยผู้นั้นล่ะสองคนโตต้องหาโทรศัพท์ให้เราให้เห็นเดะว่า เออ มันก็ย่างมันก็หลบหั้นหลบนี่อยู่แต่มันก็ไปสองคนมันคือเก่า เราก็
หาให้คือ หาให้อยู่
อั่น อั่น มันบ่หา มัน มันแบบว่าทำทรง
มันทำท่า
เอ้อ ทำเฉยแบบบ่รู้แต่ว่ามันไปบ่อนหั้นไปบ่อน เราก็นำก้นมันจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ
ว่าสงสัยคักแล้วสองคนนี่แท้
บัดนี้ แม่น แม่น บัดนี้ก็ ก็โงไปทางนั้นก็ไปนำก้นมัน บัดนี้ก็ย่างไปบัดไปพ้อ พ้อผู้เฒ่าอีกเดะบัดนี้ ส่ำข้อยส่ำเจ้านี่ล่ะสองคนเพิ่นก็ไปนำกันเดะ
ค่ะ
เออ ผู้เฒ่านั้นเพิ่นก็ไปนำกัน ก็ว่า โอ๊ย โทรศัพท์ก็หาย เมือบ้านก็เมือบ่ได้มันค่ำจักสิเฮ็ดจั่งใดดอก บัดนี้ อั่น ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นก็บ่ได้สนใจเราดอก แต่เราน่ะเว้านำเพิ่น เพิ่นก็แนมเบิ่งเราอยู่ เออ
ค่ะ เพิ่นก็ฟังไปแม่นบ่
บัดนี้เออเพิ่นก็ฟังไป บัดนี้ บัดนี้ก็ย่างออกมาอีก ย่างนำก้นอีนางหั้นล่ะ ย่างออกมาผัดมาพ้อ มัน มันเป็น มันเป็น อั่น ร่องร่องจั่งซี้เนาะ มันเป็นคือแบบมันมี มันสิว่าเป็นหนทางเลียบมันก็บ่แม่น เป็น เป็นคือเหิบไม้นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็พ้อแม่นกบรึขี้คันคากดอก เพิ่นก็อยู่ใน ในโพงโพงนั่น เพิ่นผัด คือเพิ่นนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ มือเพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ เอ้อ มือเพิ่นเดะ ขี้คันคากคือกบนั่นน่ะที่เห็นนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แนมเข้าไปมือเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ บัดทีนั้นอีนางสองคนนั่นก็มา มานำกันล่ะ ย่างมาก็บ่ได้เว้ากันดอกแต่ว่า ก็เลยว่า โอ้ นางจั่งใดเราก็พ้อโทรศัพท์เด้อ เฮ็ดจั่งใดสิเมือบ้านได้น้อบาดนี้ สิเมือได้จั่งใดนี่ไผสิไปส่ง พอเว้าจั่งซั้นก็รู้เมื่อ ถ้าแม่นบ่รู้เมื่อแม่นบ่ได้มา เพราะว่าบ่มีคนมาส่ง
ค่ะ
อือ
หาโทรศัพท์จนมืด
บ่พ้อ บ่ได้คืน
บ่ได้คืน จั่งว่าจั่งว่าช้าทางเมือแม่นบ่ค่ะ
อือ แม่น
ญ้อนโทรศัพท์เนาะ
ญ้อนโทรศัพท์
ค่ะ
บัดนี้ ผู้หญิงสองคน เด็กน้อยนั่น แล้วก็ผู้เฒ่านี่
อั่น ตอน
รู้จักกันบ่คะแม่
ตอนใส่บาตรแล้วลืม ลืมเว้าตรงนั้นเด้อ อั่น อั่น มีผู้ชายผู้หนึ่งมานอนหนุนตัก
อ๋อ
ส่ำเราเรานี่ล่ะ
ค่ะ
คือเพิ่นมักเดะ เพิ่นมานอนหนุนตักเพิ่นก็มาหยอกเพิ่นก็มาหอม แต่ว่าเจ้าของฝันดีบักคัก
ค่ะ
เห็นบ่งัวน้อยออกมาก็เป็นตัวแม่
ค่ะ
ค่ะ
เออออกลูก
ฝันดีแม่น
ความ
เออ
ค่ะ
หมายของคุณแม่คือ นอนแล้วฝัน ฝันว่าได้ของนี่ได้ไปใส่บาตร
แม่น
ใส่บาตรพระองค์หนึ่ง แต่ว่าขนมนี่เต็มถาดเลย ถือจนสิบ่ทน
แม่น แม่น จนสิเหี่ยพู้นล่ะ ถาดก็ถาดที่นี่ล่ะวางใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะถาดยาวยาวนั่น
ค่ะ
ค่ะ จนเต็มเนาะ
อั่น เราถือมือ มือจั่งซี้มันก็คือสิเลื่อนไปเลื่อนมามันสิเหี่ยมันหลาย
จน
นั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ อั่น ไอ้หันออกจากมาใส่บาตรนี่ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าเจ้าของโทรศัพท์หายดอก ก็มีผู้ชายน่ะเพิ่นมา เพิ่นมาอยู่ใกล้ใกล้ก่อนแล้วเพิ่นก็นอนหนุนตัก
ค่ะ
เพิ่นก็คือจั่งเพิ่นเว้าเจ้าชู้นำนั่นล่ะ เพิ่นก็มาหอมแก้มก็เลยซุกเพิ่นหนี
ค่ะ ค่ะ
เออ เจ้าของก็ซุกเพิ่นออกว่า ว่ามันบ่คือเนาะ เราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ
ก็จั่งได้มาหาโทรศัพท์นั่นล่ะ
ค่ะ
เออ มาหาโทรศัพท์ก็หาจั่งใดก็บ่เห็นนั่นล่ะ ว่าไปเห็นก็ไปเห็นสองเครื่องอะบ่แม่นของเจ้าของก็บ่เอา
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นก็บ่ได้เอาเลย
อืม บ่เอาว่าบ่แม่นของเจ้าของ
ค่ะ หาบ่เห็นก็บ่ได้เอา
แต่ในใจน่ะคิดว่าสิเอา
ค่ะ
เออ
คิดซื่อ ๆ
เออ คิดซื่อซื่อก็จนว่าไป ไปก็ไปนำก้นเขานั่นล่ะ เขารวยพู้นรวยพู้นก็นำก้นเขาจนไปพ้อผู้เฒ่าผู้หญิง ผู้เฒ่ากับผู้หญิงเดะสองคนน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่นำกันสองคนเดะ ย่างไปนำกันสองคน
เว้านำเขาก็บ่เว้านำ
บ่
เหมือน เหมือนผู้หญิงวัยรุ่นสองคนนี่ เราเว้านำเพิ่นก็ทำเฉย
แม่แม่นเออ
สิ สิ แม่นคนบ่ คนว่า ในความฝัน
อุ๊ย คนทางเขาพู้นล่ะ
คนทางเขาเนาะแบบว่าบ่สนใจกัน
เออ เราบ่รู้จักหั้นน่ะ
คนคน
ค่ะ
เออเออแม่นอยู่บ่สนใจกัน
เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนอยู่คนละโลกจั่งซี้
เออ
แต่ว่าเหมือนมาพ้อ
แบบว่า
แม่น
กัน
แล้ว อั่น ผู้ชายนั่นก็คนทางเขาพู้นล่ะ
ค่ะ
เขาสิสนใจเราแต่เรานี่หากว่าเรานี่ เรา เราเป็นผู้หญิงเราบ่อยากให้เขาเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะย้า
ค่ะเหมือน เหมือนเขามา
ค่ะ
นคนเห็น
ลวนลาม
จั่งซี้
ค่ะ
เนาะ
เออ นั่นล่ะ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่เนาะ ถ้าให้คุณแม่แปลหรือตีตัวเลขจากความฝันนี่ คุณแม่สิตีเป็นตัวใดคะ
โอ๊ย ว่ามันก็มีแต่สองเนาะ ผู้เฒ่าก็สองคน ผู้
ค่ะ
อั่น เด็กน้อยก็บ่แม่นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยก็
เออไอ้คน
ก็ส่ำเป็นวัยรุ่น
กับผู้สาว
เออ
เนาะ
ซะเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่นเออ
วัยรุ่น
ผู้สาวนั่นล่ะ ผู้สาวนั่นล่ะก็
ค่ะ
ผู้สาว
สองคนผู้หญิงอีก ผู้เฒ่าก็ผู้หญิง
ค่ะ
บัดนี้ไอ้โทรศัพท์ก็แบบว่าไปพ้อก็สองเครื่องแต่ของเจ้าของหายนี่ท้ายมันก็สี่สองสอง
ค่ะ โอ้ เลขท้าย เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่นี่ สี่สองสอง
แม่น
ค่ะ
จั่งว่า
สี่สองสอง
จั่งว่ามักสองสองเดะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าอิหยังก็สองเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ผู้เฒ่าก็สอง วัยรุ่นก็สอง
บัดนี้ บัดนี้ก็ ก็มาเห็นว่าเฮ็ด เฮ็ดมือ ถ้าแม่นเว้า
มือมือมือนี่ก็สองนะมือมือกบหรือมือขี้ข้างขาก
เออ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เออ
เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดแวบๆแฮ่งน้อยๆแม่นบ่
เออแวบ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 จั่งซี้ล่ะ จั่งซี้ล่ะ
นิ้วน้อยๆของเพิ่นเนาะ
เออ นี่ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ มือเพิ่นจักสิว่าจั่งใด แต่ว่าถ้าว่ายกขึ้นมานี่มันก็ห้าอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามือกบมือนี่ก็ห้าอยู่บ่คะคุณแม่
ห้า
จักแหล้ว ห้าเดะ
ห้าบ่คะ
เออ
ก็ห้า บัดนี้แม่ คุณแม่สิใส่ตัวใด
คันแม่นใส่ว่าสิเอาไอ้นั่น ห้าใส่ ห้าสองสอง สี่สองสองไปเด้อ ผู้หญิงนี่ผู้หญิงสี่ ผู้หญิงห้า
ค่ะ
แต่ผู้ชายมานอนตัก
ค่ะค่ะ
ผู้ ผู้ชายนี่ตีเป็นหนึ่งกับหกได้เดะ
ค่ะ
ตีเป็นหนึ่งเป็นหกได้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ
แต่ว่าสิ อันนี้เราเป็นผู้หญิงมันก็ห้า ห้าล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้ารึสี่ล่ะ ผู้ชายนี่มันก็สิตีเป็นหนึ่งรึหกก็สิ ถ้าแม่นนี่มันก็สิมีไปห้าหกก็
เอาจั่งซี้ซะ
อ้ายน้อง
อันแม่น้อยนี่คันฝันเห็นผู้ชายนี่สิมักเข้าตัวใด
เข้าหก
จากหนึ่งกับหกนี่
เข้าหก
หกดูกว่าหนึ่งเนาะ
แม่น
หก
คุณแม่ก็เลยสิให้แนวทางเป็นห้าหกเลขอ้ายน้องแม่นบ่คะ
ถ้าแม่นสามตัวก็เอา เอาห้าสองสอง
ห้าสองสอง
หรือสี่สองสอง
ห้าสองสอง สี่สองสอง เพราะว่าสี่สองสองนี่เป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
ก็ว่าแม่นเข้ากันเด๊ะเลยเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
คงฝันเห็นแต่สอง
เหมือนเป๊ะเป๊ะเลยเนาะสองสองนี่
แล้วบัดนี้ ให้เจ้าคิดเบิ่ง อั่น แม่นี่เคยได้เลขที่มันมาออก ออกเป๋าทางหน้าแล้วมันหยับมาอยู่ทางหลังเดะ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งมันออกสองสองแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็ได้อยู่กรุงเทพ
โอ้ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งพู้นเนาะค่ะเนาะคุณแม่
เออ
คุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่จ้า มีส่ำนี้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่น้อยหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่น้อยเนาะค่ะ แม่น้อยนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปใส่บาตรค่ะ ไปเหมือนหมู่บ้านแห่งหนึ่งนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ได้ไปใส่บาตรแต่ว่าในถาดที่เพิ่นสิใส่บาตรน่ะค่ะ ขนมหลายหลายค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าขนมจักขนมหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าหลายจนจนสิเหี่ยค่ะ จนสิเหี่ยถิ้มเนาะค่ะท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นว่าบัดนี้ครูบานี่ก็มีครูบารูปเดียวค่ะ แค่รูปเดียวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าขนมสิใส่บาตรนี่หลายคักค่ะ บัดนี้หลังจากใส่บาตรแล้วแม่น้อยเพิ่นก็หันหันออกมาค่ะท่านผู้ชม หันออกจากใส่บาตรก็มีผู้ชายค่ะ ผู้ชายมานอนตักแม่น้อยค่ะ นอนตักแล้วก็ออดอ้อนแม่น้อยแล้วก็หอมแก้มค่ะท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นก็ซุกออกค่ะ ซุกผู้ชายคนนั้นออกเพิ่นว่ามันบ่คือค่ะท่านผู้ชม บัดนี้แม่น้อยเพิ่นก็ได้ลุกหนีค่ะ ลุกหนีแล้ว โทรศัพท์เพิ่นหายค่ะท่านผู้ชม โทรศัพท์แม่น้อยหาย เพิ่นบัดนี้แม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้ ฝันจั่งซี้เมื่อสองค่ะ เพิ่นเลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม ห้าสองสองค่ะ กับห้าหกค่ะท่านผู้ชมเลขท้ายโทรศัพท์เพิ่นที่หายเนาะค่ะสี่สองสองก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่น้อยค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของแม่น้อยกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ติดตามแนวทางดีๆ แนวทางความฝันเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ